คริสต์ถึงคุณครุ่นคริสต์คุยพระวาจาประจำวันที่ สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ เรายังอยู่ในสัปดาห์ที่หนึ่ง เทศกาลมหาพรตครับ และวันนี้พระสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ สามสิบเอ็ด ถึง สี่สิบหก ก็ได้ สะท้อนภาพของพระเยซูคริสต์ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์และก็ผู้พิพากษานะครับ เป็นการเล่าถึงการเสด็จมาครั้งที่สองของพระองค์เอง แล้วก็การพิพากษาครั้งสุดท้าย พระเยซูเจ้าได้วาดภาพให้เราเห็นอย่างชัดเจนและก็ตรงไปตรงมาเลยนะครับ ว่าพระองค์จะเสด็จมาในพระสิริรุ่งโรจน์และก็จะทรงแยกมนุษย์ออกเป็นสองกลุ่มเหมือนกับแยกแกะออกจากแพะนะครับ พระองค์ทรงตัดสินพวกเขาไม่ใช่แต่ตามคำพูดหรือว่าตามความเชื่อเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตามการกระทำของเราแต่ละคนที่มีต่อผู้ที่อ่อนแอที่สุดในสังคมครับ พี่น้องที่รักครับ สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดในพระสารตอนนี้นะครับ ก็คือการที่พระเยซูเจ้าเองทรงบอกว่าพระองค์เองนั่นแหละคือผู้ที่หิวโหย ผู้ที่หิวกระหาย ผู้ที่ไม่มีเสื้อผ้านุ่งห่ม ผู้ที่เจ็บป่วย ผู้ที่ถูกจองจำ และก็เป็นคนแปลกหน้าเนี่ยนะครับ พระองค์บอกว่าทั้งหมดเนี้ยเวลาที่เราทำอะไรต่อผู้ที่ต่ำต้อย เพื่อนพี่น้องที่ต่ำต้อยที่สุดของเราคนหนึ่งก็ได้เหมือนทำกับพระองค์เองแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคำสอนที่เรียกว่าเป็นการปฏิวัติจิตใจเลยนะครับ พระเยซูเจ้าไม่ใช่แค่อยู่ในพระวิหารอยู่ในวัดอยู่ในโบสถ์เท่านั้น ไม่ได้อยู่เพียงความเงียบในการภาวนาเท่านั้นนะครับ แต่พระองค์ทรงอยู่ในใบหน้าของเพื่อนมนุษย์ที่ทุกข์ยากของเราด้วยครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราให้อาหารแก่ผู้ที่หิวโหย ให้น้ำแก่คนที่กระหาย ให้เสื้อผ้าแก่คนที่ไม่มีเสื้อผ้านุ่งห่มนะครับ หรือว่าต้อนรับแขกแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักเนี่ย หรือไปเยี่ยมเยียนคนป่วย เยี่ยมเยียนผู้ที่ถูกจองจำอยู่ สิ่งที่เราทำเหล่านี้ก็คือการทำกับองค์พระคริสตเจ้าเองเนี่ยแหละครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเชิญชวนเราในเทศกาลมหาพรตนี้นะครับ ให้เราได้มองเพื่อนพี่น้องด้วยสายตาใหม่ครับ การให้ด้วยใจที่กว้างขวาง รวมไปถึงการสร้างชุมชนแห่งการต้อนรับซึ่งกันและกัน ดังนั้นพระสารวันนี้จึงไม่ใช่เป็นเพียงการเตือนเรื่องเกี่ยวกับการพิพากษาเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นโอกาสให้เราได้ค้นพบความจริงที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับพระเจ้าและตัวเราเองครับ พระเจ้าทรงเลือกที่จะอยู่ท่ามกลางเราในรูปแบบที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ในคนที่ถูกมองข้าม แล้วก็ผู้ที่ด้อยโอกาสที่สุดในสังคมครับ ดังนั้นเมื่อเราได้พิจารณาไตร่ตรองพระวาจาในวันนี้แล้วนะครับ ขอให้เราได้ค้นหาพระคริสตเจ้าในพี่น้องทุกคนที่เราพบเจอเลยครับ ขอให้การกระทำแห่งความเมตตาของเราเนี่ยเป็นคำภาวนาที่มีชีวิต เป็นคำสรรเสริญแด่พระเป็นเจ้าผู้ทรงปรากฏแก่เราในใบหน้าของพี่น้องที่ต้องการความช่วยเหลือจากเราครับ ขอพระเจ้าประทานพระพรแก่พี่น้องที่รักทุกท่านในการเดินทางในเทศกาลมหาพรตนี้เสมอครับ และอย่าลืมกลับมาไตร่ตรองพระวาจากันได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ เวลา สิบแปดนาฬิกาผ่าน YouTube และ Facebook คริสต์สร้างสรรค์ด้วยกันในคริสต์ถึงคุณนะครับ สวัสดีครับ